ครับ สวัสดีครับ เพื่อนพี่โอมังกรทรนงทุกท่านครับ วันนี้จะพามาชมคลิปนะครับ ที่พี่โอเก็บสะสมไว้ นี่คือคลิปกรงนกนะครับ ของร้านเฮียตีศักดิ์สยามที่สวนจตุจักร เห็นไหมครับ กรงนกเป็นอาชีพสร้างรายได้สร้างเศรษฐกิจได้ดีนะครับ เป็นศาสตร์และศิลป์ความสามารถเฉพาะบุคคล กรงสวยๆกลั่นออกมาจากมันสมองของช่าง หนึ่งในสินค้าที่สามารถทำเงินได้จากการเลี้ยงนกกรงหัวจุก จะส่งมอบต่อให้คนรุ่นหลัง ให้คนที่สนใจได้เข้าใจนะครับ ว่าวงการนกกรงหัวจุกมันมีอะไรมากมาย ที่ทำให้เกิดรายได้ เกิดเศรษฐกิจ เกิดงานศิลป์ ปลดล็อกนะครับ นกกรงหัวจุกจะได้ส่งเสริมอาชีพให้เกิดขึ้นอีกมากมายตะขอกรงและหัวกรงนกหัวจุกสวยๆนี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับ ที่น่าสะสมนะครับ จะได้เห็นนะครับ วงการนกกรงหัวจุกมันมีอะไรมากมายจริง ๆ ที่สื่อนี่อยากจะสื่อให้คนที่อยู่นอกวงการนกกรงหัวจุกได้รับรู้นะครับ ว่าคนในวงการนกกรงหัวจุกเนี่ยสามารถเลี้ยงตัวได้เลี้ยงชีพได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ วิธีความองค์ความรู้ต่างๆ ในวงการนกกรงหัวจุก สามารถถ่ายทอดได้ดีมากๆนะครับ ให้คนรุ่นหลังได้รับรู้ ที่พี่โอสัมภาษณ์คุณโมซาไกนะครับ เกี่ยวกับวางกรงยังไงเวลานกเดินทาง เพราะว่าวางไอ้ขายังไงให้ดีดูดีแล้วก็นกไม่เหนื่อยนะเวลาเดินทางนะครับ แล้วกรงนกประเภทไหนใส่อะไร คอนแบบไหน ถ้วยน้ำต้องวางตรงไหนนะครับ ศาสตร์และศิลป์อย่างหนึ่งที่อยากจะสื่อสารให้คนที่อยู่ภายนอกวงการนกกรงหัวจุกได้รับรู้ สิ่งต่างๆ นี่มันจะส่งมอบต่อให้คนรุ่นหลัง ได้กล้าเล่นนะครับ ถ้าเราปลดล็อกนกกรงกล้าที่จะเดินถือนกกรงไปที่ไหนได้โดยสบายใจ ปลดล็อกเถอะครับ ปลดล็อกนกกรงหัวจุกออกจากสัตว์ป่าคุ้มครองให้เป็นสัตว์เลี้ยงประจำท้องถิ่น ประจำประเทศไทยไปเลยครับ มันจะสร้างเศรษฐกิจอีกมากมายหลายวงรอบนะครับ ใน1 ปีนี่สามารถทำเงินได้อีกเยอะมากมายนะครับ การแข่งนกก็จะกระเตื้องขึ้นนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ ในการใส่นกกรงอาหาร ผ้าคลุม และการเดินทางแต่ละครั้งนี้ใช้เงินเยอะพอสมควรนะครับ เดินทางไปแข่งนกต่างจังหวัด หรือแข่งนกในจังหวัดตัวเองก็วันนึงก็ครึ่งวันไปแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือตะขอกรงนกนะครับ ศาสตร์และศิลป์จริง ๆ นะครับ คุณสามารถสร้างอาชีพได้ สร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้ เพียงแต่สนใจใส่ใจที่จะทำในสิ่งที่รัก รักในสิ่งที่ทำ ความฝันที่ปลายอุโมงค์ก็เริ่มมีแสงสว่าง อย่าลืมนะครับ 100,000 รายชื่อภายในสิ้นเดือนนี้ ร่วมด้วยช่วยกันครับ